สวัสดีค่ะ บิ๊กโจ๊กประกาศด่วนไม่อยู่แล้วขอลาราชการ 3 วัน คาดหยุดพักสมาธิ เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 28 กันยายน ที่สโมสรตำรวจรายงานข่าวแจ้งว่าพลตำรวจเอก สุรชาติ หักพาล รองผบ.ตร.ทำหนังสือลาหยุดราชการ 3 วัน ตามกำหนดตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 29 กันยายน 66 โดยคาดว่าอาจจะหยุดพักเพื่อทำสมาธิ ตามที่รองผบ.ตร.ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้ และอาจเตรียมปรึกษาทนายความเพื่อต่อสู้คดีที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะการยื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณาไต่สวน เรื่องการละเมิดอำนาจศาล กรณีการออกหมายค้นบ้านที่ระบุเพียงแค่บ้านเลขที่ แต่ไม่ระบุชื่อเจ้าของบ้าน และการยื่นคำร้องที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ เพื่อขอให้ไต่สวน ทางละเมิดกรณีการขอหมายจับของชุดจับกุมนายตำรวจทั้ง 8 นาย ที่ไม่มียศนำหน้า และไม่มีการระบุอาชีพที่ชัดเจน ส่วนบรรยากาศที่สโมสรตำรวจยังมีทีมงานที่คอยดูแลพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เข้ามารอสแตนบาย เพื่อรอรับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เช่นเดิม แต่จากการเข้าไปสอบถามทีมงานต่างบอกว่ายังไม่ได้รับแจ้งว่า จะเดินทางเข้ามาหรือไม่เพราะไม่ได้ลงภารกิจในวันนี้ แต่มาสแตนบายแบบนี้ทุกวันอยู่แล้ว นอกจากนี้ที่สโมสรตำรวจค่อนข้างเงียบเหงา มีเพียงสื่อมวลชนเข้ามาเฝ้าติดตามเท่านั้น ส่วนตำรวจบางส่วนทั้งในและนอกเครื่องแบบก็เดินทางเข้ามาทำงานปกติ แต่ไม่มากเหมือนเช่นทุกวัน ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวยังได้โทรศัพท์ไปสอบถามทนายอนันตชัย ชัยเดชทนายความของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้เข้าไปพบที่สำนักงานทนายความหรือไม่ โดยทนายอนันตชัยยืนยันว่าวันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังไม่ได้เข้ามาพบ และเบื้องต้นยังไม่ได้นัดหมายกันเนื่องจากได้มอบหมายให้ผมดำเนินการต่อแล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างว่าความในคดีอื่นที่ศาลด้วย ขอบคุณสยามนิวค่ะ